มารยาทในการเยี่ยมไข้ เมื่อเราทราบว่าเพื่อนหรือผู้ที่เราเคารพนับถือ เจ็บไข้ได้ป่วย ก็อาจจะแสดงความเห็นอกเห็นใจด้วยการไปเยี่ยมเยียนถามข่าวคราวถึงความเจ็บป่วยนั้น เป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำใจไมตรี เหมือนดังที่คนโบราณเคยกล่าวไว้ว่า จะดูใครเป็นมิตรแท้ก็ให้ดูเมื่อเราตกทุกข์ได้ยาก หรือเจ็บไข้ได้ป่วย การเยี่ยมในโอกาสเช่นนี้ทำให้เกิดความเห็นอกเห็นใจ และทำให้เกิดมิตรภาพที่ดีต่อกัน การเยี่ยมผู้ป่วยนั้นควรมีของฝากบ้างตามที่เห็นสมควร มารยาทของผู้ที่ไปเยี่ยม เมื่อไปเยี่ยมผู้ใดในโอกาสใดก็ตาม ควรปฏิบัติดังนี้ 1. ไม่ควรไปเยี่ยมในเวลาทำงาน หรือเวลารับประทานอาหาร 2. เมื่อไปเยี่ยมไม่ควรอยู่นานเกินไป เมื่อได้เวลาพอสมควร หรือหมดกิจธุระแล้วก็ควรลากลับ 3. ไม่ควรไปเยี่ยมบ่อยเกินไป เยี่ยมเป็นครั้งคราวที่จำเป็น หรือที่เห็นว่าสมควร 4. สำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคย ถ้าเป็นการเยี่ยมครั้งแรก ควรจะมีการนัดหมายให้เจ้าของบ้านได้ทราบล่วงหน้า 5. ในการไปเยี่ยมผู้ที่ยังไม่คุ้นเคย ไม่ควรจะเอาเพื่อนฝูง หรือลูกหลานไปด้วย 6. ถ้ามีการนัดหมายล่วงหน้า ควรไปตรงเวลาตามที่นัดหมายไว้